ไปเตรียมยา ว้าย
สวัสดีคะ
ซิน่เจียอยู่อีซินนี่ฮวนชาย
อ้าวพี่รู้ได้ไงว่าเป็นคำนี้
ไม่รู้เห็นแต่ในหนัง
<laughs> พอดีว่าเมื่อเช้านะคะ มีญาติที่กรุงเทพนี่แหละส่งอั่งเปามาให้มังกรกับมิเกลด้วยนะคะ
เออ
ประเดิมเช้าก่อนเลยคนละ1,000 บาทอ่ะพี่ให้จับนิดนึง
โอ้โห อ่ะอ่ะ ไม่จัด เอ้ย
<laughs> เอออ่ะจับจับ
จับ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 โอ้
โอ้ อาซินเจียอยู่อีซินนี่หัวชัยนะคะมังกรเดี๋ยว ถ้ามังกรกับมิเกลโต อีกนิดนึงเดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมญาติๆที่กรุงเทพนะคะ มังกรขอบคุณนะคะสำหรับอั่งเปาปีนี้ จะพายายดีไปเลี้ยงหมูกระทะบอก
ยายดีไม่ปฏิเสธ
ยายดีไม่ปฏิเสธ
<laughs> อ่าโอเค
เดี๋ยวถ้ามิเกลพอดีว่าวันนี้เนี่ย จะไปเอาคอกเด็กนะคะมือสอง ก็คือเขาอยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละอุบล ถ้ามิเกลตื่นทันนะคะในช่วงเช้านี้เนาะก็จะให้มิเกลเนี่ยใส่ชุดนี้ที่พี่ดีโชว์ให้พี่เหน่งดูหน่อย พอดีนะคะแม่ของน้องโนเบลเนี่ยเอาเสื้อผ้ามาให้แล้วก็มีเสื้อผ้าสำหรับตรุษจีนด้วยเอาทาบมังกรก่อน
โอ้โห เข้าจีน เข้าตุดจีนมากเลย
ใช่ แต่มังกรเอยมิเกลหลับอยู่นะคะตอนนี้ อ่ะเดี๋ยว ปล่อยเงินแล้วก็เช็ดมือนะครับยังกำอยู่เลยดูดิ
อืมไม่เอาออก
ยังกำอยู่เลย
เดี๋ยวเช็ดมือนะจ๊ะ
เดี๋ยวเช็ดมือนะ อ่ะเช็ดมือเช็ดมือ อ่าขอบคุณครับ
เอ้ย ขอบคุณครับ เหมือนน้องเขาบอกว่าเอาไว้ เอาไว้
เอาไว้ก่อน
มังกร เอาไว้ก่อนบอกมังกร
เอาไว้ก่อน
มังกรไหนพูดแม่ดิแม่ แม่ แม่ แม่ครับ แม่ <laughs> สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ วันนี้มีของมาส่งด้วยนะฮะเป็นอะไรเมย์
รถเข็นแบบว่านั่งหน้าหลังค่ะ
อ๋อ อธิบายให้ฟังซิทำไมถึงเป็นหน้าหลัง
ตอนแรกก็หานั่งคู่อยู่นะคะแต่หายากเหลือเกิน
อืม อืม
อันนี้คือไปเจอเขาส่งต่อ
อ่า
เป็นมือสองมือสาม
อืม <laughs> ในราคาย่อมเยาใช่ไหม
เป็นหน้าหลังในราคาย่อมเยาก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็เลยลองซื้อมานะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวจะให้พ่อเหน่งลองไปแกะดู
โอเคเดี๋ยวผมไปแกะดูนะฮะให้น้องเมย์ให้นมน้องมังกรก่อนนะฮะเมื่อกี้ก็เพิ่งน้องมิเกลตอนนี้ก็มังกรละมิเกลนอนละ เป็นไงลูก พูด พูดแม่ให้ฟังหน่อยดิ
ไม่พูดแล้วจะนอนแล้ว
อ่ะเอากินนมอยู่ เนี่ยฮะ FC โอ้โห ส่งมาแบบนี้เลยอ๋อ แล้วก็เขียนด้วยระวังแตกนะฮะระวังแตกแสดงว่าส่งมาแบบว่า ระมัดระวังให้เราด้วย ชิ้นใหญ่นะ FC ชิ้นใหญ่เลยแหละ เนี่ย โอ้เนี่ย เดี๋ยวต้องหาวิธีการ ใช้นะฮะเพราะว่า เปิดไม่เป็นนะฮะโอเคนะครับ FC เรียบร้อยแล้วนะฮะรถเข็นของเราซึ่งน้องเมย์ถอยมาจาก ในอินเทอร์เน็ตนะฮะ ในกลุ่มของแม่ๆซึ่งตอนนี้มันสะดวกมากเลยราคาเท่าไหร่เมย์
<laughs> ราคาประมาณ 2,000 นะคะ จริงๆมันไม่ใช่มือสองนะพี่เหน่ง มันเป็นมือสามแล้ว
มือสาม
แต่ด้วยความที่ว่าได้มาในราคา 2,000 นะคะ ก็เลยอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะ เพราะจะบอกว่าเมย์เนี่ยเข้าไปหารถเข็นแฝดนะคะ ที่มันเป็นแบบตอนแรกอยากได้แบบเป็นคู่นะคะ นั่งเป็นคู่นะหายากมาก ที่แบบว่าจะเป็นโครงเหล็กดีๆอะค่ะ ส่วนมากมือหนึ่งอะรถแฝดมันจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 นะคะ เมย์ก็เลยคิดว่ามันก็ยังราคาสูงอยู่ <laughs> ทีนี้ก็เลยคิดว่า มาเจอแม่คนนี้เขาขายแบบหน้าหลัง แล้วทีเนี้ยสภาพเหล็กอะดูแล้วมันน่าจะทน แล้วคุณแม่ท่านเนี้ยคือมีลูก5คน แล้วเพิ่งคลอดลูกคนที่ 5
ลูก 5คน
ใช่ เพิ่งคลอดลูกคนที่5แล้วเขาก็บอกว่าเขายกไม่ไหว เขาเคยยกคาร์ซีทหนักมากเลย จนแผลทำหมันเขาฉีก
จริง FC ผมจับดูนี่หนักมากเพราะว่าเนี่ยหนักนะ เพราะว่ามันเป็นเหล็กทนเนี่ยอันนี้น่าจะใช้ได้ถึง2
ทีนี้
ขวบ
โมคือแบบว่าน้ำหนักเยอะก็ทนอะมันไม่ดังก็แก๊กแล้วล้อก็ใหญ่มากนะคะ ก็เลยได้มาในราคามือสามที่ 2,000 บาท
เนี่ยนอนได้นี่นอนได้นั่งได้ แล้วก็ ปรับอันนี้ได้อันนี้ก็เอามา present ให้ FC ดูนะฮะว่า เดี๋ยวนี้รถเข็นเนี่ยบางทีของดีๆมือสองอะไรเงี้ย เราก็หาได้ง่ายเนี่ย
แล้วก็ตะกร้าเขาพอดีว่าลูกชายเพื่อน ไปยืนบนตะกร้าข้างล่างนะคะ จริงๆมันใหญ่มากเลย ก็ขาดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อในเน็ตอ่ะมันมีอยู่ตะกร้ารถคาร์ซีท ของจีนนะคะ มันขายอยู่ที่ประมาณ100กว่าบาท ถ้าอันใหญ่ก็ประมาณ200
ได้นะ นี่
ชูก้า ไปแล้วอย่าเข้าห้องแล้วพี่เน่งเอาไมค์ออกให้หน่อย
สลับกลับมาก็ได้ นี่ สลับกันมาก็ได้อ๋อต้องอย่างนี้ ภูมิใจ present มาก โอเคประมาณนี้นะฮะ FC ก็ จริงๆเรามีรถเข็นอยู่แล้วนะฮะ FC แต่ว่าสาเหตุที่เรา สั่งแบบ จูง เขาเรียกว่าอะไรนะแบบแฝดเนี่ยมาอีกอันนึงเพราะว่าเผื่อในบางเคสบางที่เนี่ยเราไปสวนสาธารณะแถวบ้านนี่แหละเราไปเนี่ยเราก็ใช้แค่คนเดียวในการ เขาเรียกว่า ดูแลนะฮะ ใช้คนเดียวดูแลอีกคนนึงก็อาจจะเดินไปซื้อของอะไรเงี้ย นะ ไปกินข้าวกินข้าว โอเค โอเคนะ FC เดี๋ยวผมพาน้องๆไปทานข้าวกันโอ้ สวัสดีครับ FC วันนี้ น้องมังกรมี station ใหม่ด้วยเป็นไรเมย์
เป็นตัวหมุนค่ะ
นี่ฮะโอ้โห
พี่เด็กดูสิ
หมุนชอบเลย ดู
เอาไว้แบบดูเขาจะอยู่ตรงนี้ไม่นานนะคะ อยู่แป๊บหนึ่งแต่ก็ทำให้แม่ได้นั่งพัก
5 นาที
5 นาที
10 นาที คือเราต้องมี
อันนี้เอาไปติดตรงห้องน้ำได้ด้วยนะ
station แบบเนี้ย หลายๆจุดเพราะว่าเราจะได้ดึงเวลาเขาประมาณจุดละ5 นาทีจุดละ10 นาทีประมาณนี้นะฮะ
ง่วงละ เขาจะได้สักพักหนึ่งเขาจะได้ง่วงนะคะ คือมีกิจกรรมให้เขาอะไรอย่างนี้
ใช่
กิจกรรมคุยด้วยกัน10 นาที กิจกรรมดูอันนี้หมุน5 นาที เดิน20 นาที เปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรครบแล้ว <laughs> แล้วก็เข้านอน
เสียงมิเกลนี่เขาไม่ได้ร้องอะไรนะเขาคุยกับตุ๊กตาอยู่นะฮะ
อืม
เดี๋ยวจะพาไปดู ดูเถอะ
เดี๋ยวพี่เด็กเอานมให้หนูหน่อยนะ
สนุกไหมลูกวาย ทำไมร้องไห้ เมื่อคืนเนี่ยฮะ ทำไมร้องไห้เมื่อคืน เฮ้ย
จ้า
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อ แรงตายเป็นบ่ แรงตายเป็นบ่ อยากฟังคนใต้พูด ลองแนะนำตัวเป็นภาษาใต้ให้ฟังหน่อยครับ เด้อ
สารลาว
อันนั้นภาษาอีสานเด้อว่าเป็นภาษาอะไรภาษาใต้ อืม
บ้านค่อยเด้อนั่น
ลองแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ไหม
น่าจะได้ ซิมูสิ